O organic, B benevolence, E eagerness, C compliance.
เมื่อชีวิตจะเดินทางไกล คิดจะทำอะไรดีๆ ก็จำเป็นต้องมีจุดหมายหัวใจสำคัญ เกียรติยศของสพทใช้เวลาสั่งสมมานาน อุดมการณ์คือสิ่งที่ฉันยึดมั่นไว้ในใจ จะมีชีวิตทำสิ่งสร้าง
สวัสดีค่ะ การประสานความร่วมมือ ยึดถือความซื่อสัตย์สุจริต เป็นค่านิยมที่พวกเรายึดถือเป็นแนวปฏิบัติกันค่ะ พวกเราจะร่วมมือกันมุ่งมั่นพัฒนาองค์กรสมรรถนะสูง สู่สังคมการเรียนรู้ที่ยั่งยืน ตามวิสัยทัศน์ของสุพรรณบุรีเขต 3 ค่ะ ท่านดรอำนาจเหลือน้อย ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 3 ท่านกล้าคิด กล้าทำ กล้านำการพัฒนา ทุกโครงการ ทุกกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาคุณภาพการศึกษา จะต้องนำผลงานออกเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ นี่คือรายการ Oxygen of Education ข่าวเที่ยงจันทร์สุพรรณ 3 ออกอากาศทางช่อง YouTube ทุกวันจันทร์ตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ รายการนี้เป็นเวทีให้ทุกโรงเรียน ได้จัดทำ VTR ความยาวประมาณ 5-7 นาที โดยส่งผลงานไปที่กองบรรณาธิการข่าวสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 3 ผ่านทางช่องทางไลน์คุณคณิษฐาเอี่ยมสำอาง คุณณัฐนรีนันท์เทพวงศ์และคุณวรพานวิบูลย์สุวรรณค่ะ ถ้าหาก VTR ของโรงเรียนใดมีคุณภาพและเกิดประโยชน์ ทางรายการจะส่งไปออกอากาศในรายการพุธเช้าข่าวสพทต่อไปค่ะ นอกจากนี้นะคะทางรายการของเราเนี่ยจะคัดเลือกผลงานนะคะ ที่ทางโรงเรียนส่งมาเพื่อรับรางวัลเชิดชูเกียรติต่อไปค่ะ และในโอกาสนี้ขอเชิญทุกท่านรับชมข่าวจากรายการ SPB 3 Fresh News Oxygen of Education จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 3 กันค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการบ้านใหม่กิโล 8 News พบกับดิฉัน อนันตยานน้ำแก้ว ผู้ดำเนินรายการค่ะ โรงเรียนบ้านใหม่กิโล 8 ได้มีการดำเนินการจัดกิจกรรม การเรียนการสอนวิทยาศาสตร์ โดยการใช้กิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย เพื่อให้นักเรียนในระดับประถมศึกษาตอนต้น เกิดความสนใจในการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ ได้ลงมือปฏิบัติ ได้สนุกสนานกับทั้ง 8 กิจกรรม การทดลอง ได้ความรู้ และก่อให้เกิดกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ 14 ทักษะอีกด้วยค่ะ ขอเชิญรับชมกิจกรรมได้เลยค่ะ
กิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ระดับประถมศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนบ้านใหม่กิโล 8 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 3 ประกอบไปด้วย 8 กิจกรรมดังนี้ค่ะ กิจกรรมที่ 1 การสร้างเรือ มีจุดประสงค์ 1. เพื่ออธิบายความสัมพันธ์ระหว่างรูปร่างเรือและการใช้งาน 2. เพื่อสร้างเรือกระดาษให้มีรูปทรงที่สามารถบรรทุกสิ่งของได้มากที่สุดค่ะ
11 72 73 74 75 76 77 78 79
จากการทดลอง รูปแบบและการใช้งานของเรือมีความสัมพันธ์กันค่ะ กิจกรรมที่ 2 ทุ่น มีจุดประสงค์ 1. นักเรียนสามารถสร้างทุ่นได้ด้วยตัวเอง 2. สร้างทุ่นให้สามารถลอยและตั้งตรงในน้ำได้เองค่ะ จากการทดลอง ทุ่นที่ดีเมื่อนำไปลอยน้ำจะลอยน้ำและตั้งตรงได้เองในน้ำค่ะ กิจกรรมที่ 3 การฉีดน้ำมีจุดประสงค์ เพื่อให้นักเรียนสามารถสร้างกระบอกฉีดน้ำได้หลายรูปแบบ โดยให้นักเรียนสร้างกระบอกฉีดน้ำและทดลองยิงดับเทียนค่ะ จากการทดลองกระบอกฉีดน้ำแบบรูเดียว มีน้ำพุ่งได้ในระยะไกลนั่นเองค่ะ กิจกรรมที่ 4 ท่อส่งน้ำ มีจุดประสงค์ เพื่อให้นักเรียนสามารถช่วยกันสร้างท่อส่งน้ำจากหลอดพลาสติกได้ และสามารถส่งน้ำได้จริง
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอท่อส่งน้ำครับ อันนี้เป็นกรวยสำหรับใส่น้ำแล้วก็มีลิ้นมันเชื่อมระหว่างหลอดครับ ทางกลุ่มของเราสร้างท่อแยกไว้เพื่อส่งน้ำได้ภายในเวล เดียวจะเทน้ำกันแล้วนะครับ
จากการทดลอง การใช้หลอดขนาดเดียวกันต่อกัน และใช้เทปกาวพันที่รอยต่อป้องกันการรั่วของน้ำ กิจกรรมที่ 5 ทะเลในกล่อง มีจุดประสงค์ 1. สร้างแบบจำลองทะเลในกล่อง 2. ออกแบบวิธีการทดสอบทะเลในกล่อง 3. สังเกตและอธิบาย การเปลี่ยนแปลงของทะเลในกล่อง เมื่อทำให้เกิดคลื่นด้วยวิธีต่างๆ
ค่ะ วันนี้กลุ่มหนูจะมานำเสนอทะเลในกล่องค่ะ โดยกลุ่มหนูจะมีปะการัง มีห่วงยาง และก็มีทุ่นค่ะ แล้วก็มีก้อนหินด้วยค่ะ
ให้นักเรียนเคาะไปที่กระมังนะคะ แล้วสังเกตคลื่นนะคะ อ้าวคลื่นเป็นยังไงลูก
อ๋อและเห็นคลื่นได้ชัดเจนไหมคะ เอาลองเขย่าใหม่ดิเห็นได้ชัดไหม เออลองเคาะใหม่เห็นคลื่นได้ชัดเจนไหมคะ ชัด ต่อไปลองเอียงกระมัง เอียงดู เป็นไงคลื่นเป็นไง
จากการทดลอง
คลื่นเป็นยังไงลูก
เมื่อผิวน้ำถูกรบกวน
เอากระมังลง
จะทำให้เกิดคลื่น คลื่นที่มีความแตกต่างกันขึ้นอยู่กับวิธีที่ทำให้น้ำคลื่น
เห็นคลื่นได้ชัดเจนไหมคะ
กิจกรรมที่ 6 ภาพสะท้อน มีจุดประสงค์ เพื่อสร้างทะเลสาบขนาดเล็กด้วยตัวเอง
มองเห็นเงาตัวเองไหมเนเน่
และตรวจดูการสะท้อนกลับบนผิวน้ำของทะเลสาบได้
ชัดไม่ชัด เอาเราเอามือตีน้ำสิลูก มือตีน้ำแล้วมองเห็นเงาตัวเองไหม
เล่นน้ำเล่นน้ำ
เอามือตีน้ำแล้วมือออกดูเงา เห็นเงาไหม
เห็น
ไม่เห็น
สวัสดีเพื่อน
อันนี้น้ำตื้นนักเรียนมองเห็นเงาตัวเองไหมลูก เห็นแต่ว่ามันไม่ค่อยทำไม
จากการทดลอง
ไม่ชัดลองมือตีน้ำสิ
เด็กๆเห็นภาพสะท้อนของตนเป็นสีสันได้
แล้วดู เป็นไงเห็นเงาตัวเองไหม
และเห็นภาพสะท้อนของตัวเองได้ชัด
ไม่เห็น
มากขึ้น เมื่อใต้ผิวน้ำมีสีเข้มหรือมืด คือน้ำลึกนั่นเอง กิจกรรมที่ 7 เปียกและเย็น มีจุดประสงค์ เพื่ออธิบายการระเหยและกลายเป็นไอน้ำ โดยนำสำลีชุบน้ำมาวางไว้ที่แขนของนักเรียน จากการทดลอง ร่างกายจะระบายความร้อนออกมาในรูปของเหงื่อ แล้วเหงื่อก็จะเปลี่ยนสถานะจากของเหลวเป็นแก๊ส และจะดึงความร้อนจากตัวเราออกไปด้วย เรียกการระเหยและกลายเป็นไอของน้ำ กิจกรรมที่ 8 การวิจัยเกี่ยวกับพืชมีจุดประสงค์ เพื่อศึกษาว่าพืชชนิดใดใช้น้ำในการเจริญเติบโตมากที่สุด โดยนำพืชชนิดต่างๆมาแช่ในแก้วน้ำ จากการทดลอง ส่วนใหญ่พืชดูดน้ำผ่านราก พืชต่างชนิดกันต้องการน้ำปริมาณที่แตกต่างกันนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือการดำเนินกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ระดับประถมศึกษาของโรงเรียนบ้านใหม่กิโล 8 นั่นเองค่ะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ